เสริมรากตั้งแต่ต้นมะม่วงต้นเล็กๆเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับต้นทำยังไงวันนี้ผมจะพาไปทำครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์เทคนิคที่ทางสวนนะครับได้มีการใช้อยู่ที่สวนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับ ต้นมะม่วงที่เราได้มีการปลูกไปนะครับเพราะว่าบางครั้งเรานำต้นมะม่วงมาปลูกแล้วเนี่ยมัน ถ้าไม่แข็งแรงนะครับต้นเนี่ย มันจะค่อยๆเอ็นไปเรื่อยๆนะครับบางทีถ้าลมแรงๆนะครับมันจะพัดต้นมะม่วงเนี่ยตีลังกาไปเลยคราวนี้ทางสวนเองก็มีเทคนิคในเรื่องของการเสริมรากนะครับเพื่อให้ต้นมะม่วงเนี่ยมันเกิดการยึดโยงกับดินของเรา ได้ดีแล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยมันแข็งแรงนะครับเพราะว่า หนึ่งราก ก็แข็งแรงอยู่แล้วถ้าเราเสริมเข้าไปสองรากเนี่ยก็จะทำให้แข็งแรงมากกว่าเดิม คราวนี้ หลายๆที่นะครับ หรือวิดีโอเก่าที่ผมเคยทำไปเนี่ยการเสริมรากเนี่ยผมจะทำ ตอนที่มันต้นใหญ่แล้วหาตอมาคราวนี้ ผมจะทำแบบต้นเล็ก เพื่อให้ ขนาดต้นมะม่วงนะครับโตไปพร้อมกันระหว่างต้นตอนะครับ กับ ต้นพันธุ์ดีที่เราได้มีการเปลี่ยนยอดมาแล้วนะครับเพราะว่าการทำการเสริมรากไปพร้อมกันเนี่ยพอต้นเขาโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ขนาดต้นมันจะไม่ต่างกันมากแต่ถ้าเกิดเราเอามาเสริมตอนมันโตแล้วเนี่ย ต้นตอเรามันจะเหมือนแบบว่า เอาไม้ซีกมางัดไม้ซุงประมาณนั้นนะครับคือต้นเล็กๆแต่เอามาแปะไว้ข้างต้นใหญ่ อันนี้คือจะใช้ได้ดี ในพื้นที่ที่มีลมค่อนข้างแรงแล้ว เจอปัญหาว่าต้นไม้เนี่ย หงายท้องโค่นล้มก็ใช้วิธีนี้ ในการเสริมรากคราวนี้ ในการเสริมรากมีวิธีการทำยังไงนะครับก็เริ่มจากการที่เราจะต้อง มีต้นตอก่อนที่เราจะเอามาเสริมครับแล้วก็ต้นพันธุ์ดีที่เราจะมาปลูกการปลูกก็เหมือนเดิมครับ นำต้นมะม่วงที่เราเตรียมมาลงหลุมก่อนลงหลุมเนี่ยเราก็มีการปรุงดินให้เรียบร้อยใส่ในเรื่องของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเก่าปุ๋ยสูตรใส่เข้าไปคลุกเคล้าให้เรียบร้อย เราก็นำต้นไม้ของเราเนี่ยไปวางในหลุม เสร็จแล้วเราจะมีการปาดแผลเหมือนกับการ ทาบกิ่งมะม่วงเลยนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ย เราจะ เอาไปแปะที่แผลเพื่อเป็นการ เสริมรากให้กับต้นหลัก ดังนั้นหลักการนี้จะคล้ายกันกับการทาบกิ่งมะม่วงนะครับก็คือ เอาต้นตอพอปาดเสร็จนะครับเราก็ไปปาดแฉลบที่บริเวณ ต้นมะม่วงพันธุ์ดีของเรานะครับ แล้วก็ทำการปาดฝาน ที่ต้นตอของเราแล้วก็เอาไปแปะที่เนื้อเยื่อตรงนี้เองหลายท่านอาจจะสงสัยว่าต้องปาดให้ถึงเนื้อมันสีขาวหรือไม่นะครับ ต้องบอกว่าปาดแค่ผิวสีเขียวก็พอหรือเป็นสีน้ำตาลก็พอไม่ต้องปาดถึงเนื้อไม้ครับ ขนาดแผลจะขึ้นอยู่กับขนาดของตอครับแผลที่ต้น พันธุ์ดีนะครับเพราะว่า ถ้า ฝานแผลที่ต้นพันธุ์ดีใหญ่มากเกินไปแผลตอจะประกบไม่สนิทดังนั้นให้เราเทียบตอก่อนว่าเราอะจะทำการปาดแผลใหญ่แค่ไหน เมื่อเราทำการปาดแผลเรียบร้อยนะครับเราก็เอาแผล ต้นตอ เอามาประกบกับแผลต้นพันธุ์ดีนะครับเสร็จแล้วเราก็พันฟิล์มเหมือนเดิมครับคือพันจากด้านล่างขึ้นด้านบนพันให้แน่นนะครับแล้วก็ไปทำการ ขมวดฟิล์มด้านบนเหมือนกับการทาบกิ่ง เสร็จแล้วเนี่ยต้นพันธุ์ดีกับต้นตอที่เราเสริมไปแล้วนะครับ เราจะปักหลักนะครับเพื่อป้องกันการขยับเขยื้อนของแผลนะครับแล้วก็ใช้เชือกรัดไว้ ระหว่างแผลกับต้นตอเนี่ยก็คือมัดตรงนี้เลยนะครับเพื่อไม่ให้แผลมันขยับเขยื้อน หลังจากนี้ไปนะครับประมาณ สามเดือนนะครับแผลจะเริ่มกลมกลืนกันแล้วก็จะสนิท เราทำการกรีดฟิล์มได้นะครับหลังจากสามเดือนไปแล้วหรือแผลเนี่ยมันเริ่มปูด พอแผลมันเริ่มปูดเนี่ยเราสามารถปล่อยให้เนื้อเยื่อเนี่ยเขาประสานกันนะครับแล้วก็ มันก็จะหากินทั้งสองรากเนี่ยส่งขึ้นไปที่ลำต้นต้นเดียวแล้วก็ทำให้ต้นมะม่วงเราเนี่ยมันโตไป ในระยะที่เรียกว่าผิดหูผิดตาเพราะว่าจากเดิมมันมีแค่รากเดียวแล้วคราวนี้เราใส่ไปสองรากเนี่ยต้นมันก็ย่อมหาอาหารเก่งกว่ารากเดียวนะครับ แล้วพอต้นเขาโตไปเนี่ย มันจะเป็นการที่เรียกว่าระบบรากแข็งแรงต้นแข็งแรงต่อให้ลมพัดแค่ไหน ต้นมะม่วงก็ไม่หงายท้องแน่นอนโดยเฉพาะต้นที่อาจจะไม่ค่อยมีรากแก้วนะครับอย่างเช่นมะม่วงทาบกิ่งที่เขาใช้เป็นแบบตุ้มเบา ตุ้มเบาเนี่ยเขาจะทำการตัดรากแก้วออกนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปทาบ ถ้าใครอยากจะ เสริมรากให้กับต้นมะม่วงที่เป็นกิ่งทาบเราก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าการที่เราเสริมรากตอนต้นเล็กเนี่ยเราจะใส่ตอลงไปพร้อมกับต้นพันธุ์ดีแล้วปลูกพร้อมกันนะครับแล้วก็บีบแผลให้ ส่วนใครที่ปลูกแล้วอยากจะเสริมรากเนี่ยเราต้องขุดบริเวณด้านข้างนะครับใกล้ๆกันแล้วก็เอาตอหย่อนลงไปแล้วก็ทำการ เอาแผลเนี่ยมาประกบกันเพื่อให้ แผลเนื้อเยื่อเขาประสานกัน สามารถทำได้ตอนหลังจากปลูกก็ได้นะครับกรณีที่เป็นมะม่วงทาบกิ่ง วันนี้ผมก็เอาเทคนิคจากที่ประสบการณ์โดยตรงนะครับที่เราทำ แล้วก็ได้มีการ ประสบความสำเร็จในสวนแล้วเนี่ยเอามาแชร์มาบอกกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้ก็เอาเทคนิคไปทำ ใครที่รู้แล้วนะครับก็อาจจะ อาจจะได้เทคนิคใหม่ๆที่ทางผมที่ได้มาบอกไปก็อาจจะมีการปรับใช้ให้มันสะดวกมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ